สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดชัวร์ๆเลขเด็ดมาเลยสูตรงวดต่องวดแจกกันให้กันฟรีๆกันไปเลยค่ะ สูตรจะเป็น4สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักพันรางวัลที่2หลักพันรางวัลที่3บวกหลัก10รางวัลที่3หลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่2และหลัก10รางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่2ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น72คูณ35ค่ะ เท่ากับ2520 81คูณ20ค่ะ เท่ากับ1620และ45คูณ33เท่ากับ1485ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น2 0 6 1 8 5 และ4ค่ะ ตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น5บวก1เท่ากับ6 1บวก8เท่ากับ9 0บวก0เท่ากับ0และ2บวก2เท่ากับ4ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่ได้จะได้เป็น2520 1620 1485 6904 2090 0811 1665ค่ะ ในส่วนนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ๆด้วยกันค่ะนั่นคือ6904และ2090ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดให้ฟรีรู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยในงวดที่13พฤษภาคม2566ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะจะได้เป็น20คูณ90เท่ากับ1800 41คูณ27เท่ากับ1107และ69คูณ4เท่ากับ276หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะเลขเดียวที่ได้จะได้เป็น7 1 8 0 2และ6ค่ะตัวเลขจากสูตรจะได้เป็น8บวก1เท่ากับ9 0บวก7เท่ากับ7 0บวก7เท่ากับ7และ0บวก0เท่ากับ0ค่ะแนวทางเลขเด็ดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น1800 1107 0276 7180 9770 17 19 และ 7806 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย